สวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็นวิดีโอแกะกล่องของใหม่มาวันนี้มีของใหม่มาอีกแล้ว เป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูสภาพกล่องกันก่อน ของ สั่งมาเนี่ย ประมาณ4 วันนะได้แต่เมื่อวานมันมาส่งเนี่ยผมไม่อยู่ ก็เลยให้เขาเอากลับขนส่งไปทีหนึ่ง แล้ววันนี้มันก็กลับมาส่งใหม่สภาพก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ถ้าใครที่สั่งของไอทีออนไลน์นะกลัวเรื่อง ขนส่งแล้วจะมีปัญหาเนี่ย ดูผมเป็นตัวอย่างนะผมแม่งสั่งด่าเลย ยังไม่เคยเจอปัญหาของมาแล้วมีปัญหานะแต่เราต้องเลือกร้านหน่อยเวลาเราจะสั่งต้องดูร้านที่มันมีความน่าเชื่อถือนิดนึงนะ แล้วก็สั่งได้นะสั่งออนไลน์สั่งได้อย่ามาดูกันที่สั่งอะไรมา สภาพกล่องก็ประมาณนี้ มาเริ่มแกะกันก่อน ปึ๊บ เริ่มให้ถ่ายรูปตรงนี้ไว้นิดนึงถ่ายตรงนี้ไว้นิดนึง ว่าเป็นอะไรอะไรอะไรเนาะเราแกะของอันนี้นะ โอเคแค่นี้แหละมาต่อเลย เห็นหมายเลขก็พอแล้วเผื่อจะต้องมีปัญหาได้คงได้เคลม อึ๊บ อึ๊บ ปึ๊บเปิดมาอย่างแรกเจอใบเสร็จก่อนเลย ใบเสร็จสินค้า นี่ ร้านท็อปมาร์เก็ต ราคา 18,000 ราคาส่วนลดไม่โชว์นะ ใบเสร็จนี้เก็บไว้เผื่อเอาไว้เคลมของ ปึ๊บเปิดมาเจอกระเป๋า ยี่ห้อ Lenovo อย่างนี้รู้เลยยี่ห้ออะไร กระเป๋ายี่ห้อ Lenovo นะเท่ากับว่าไอ้ที่สั่งมาเนี่ยยี่ห้อ Lenovo แน่นอนแต่มันคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันกระเป๋าเก็บไป ของแถม แผ่นซิลิโคน ไม่รู้ใช้ทำอะไร
ยัดนม
แผ่นรองเมาส์ไม่รู้ทำอะไร ที่ทำความสะอาดก็ไม่รู้ไว้ทำอะไร ไอ้นี่ไฟสองหน้า อันนี้เมาส์ อันที่10แล้วมั้ง
หล่นแล้วพัง
อันที่10แล้วมั้งหล่นแล้วพังนะอันนี้หล่นทีเดียวพังเลยนะ ไป เฮ้ย มี ชาเขียว AC อะไรวะเนี่ย มุกแคท มุสแคทกลิ่นองุ่นมุสแคทคืออะไรวะ ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยไอ้นี่ยี่ห้อ gaming ป่ะ มันยี่ห้อ gaming ป่ะยี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้อไอตัว Lenovo Legion ป่ะวะ นี่ไม่ใช่เว้ยโอ้ยอย่าไปพูดมากอายเขาอายคนในคลิปบางคนเห็นขออ๋อแล้วว่าคืออะไรนะ นี่แถมมา เจล ทำความสะอาดนะ แมส เป็น <laughs> ได้มาอีกกล่องหนึ่งมีหลายกล่องแล้วอ่ะ ปึ๊บ เจอถุงสีแดงใหญ่อลังชางเลย สกรีน Lenovo ตัวเบลเลอร์เลย ไม่มีชื่อร้านเลยนะเนี่ยนี่ Lenovo Store นี่สั่งจาก Lenovo โดยตรงนะเปล่าเนี่ยนี่ผมสั่งผ่านร้านนะ แต่ถุงน่าจะสกรีน Lenovo มา ใต้ถุงหมดก็ไม่มีอะไรแล้ว แกะถุงมาป๊าบ เหลืออยู่แค่นี้ <laughs> กล่องเบลเลอร์บ้าเหลืออยู่แค่นี้ Lenovo นะ กล่องเล็กๆกระทัดรัดหรือจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือจะเป็น อะไรหรือเปล่าหรือกล่องแค่นี้น่าจะเป็นแท็บเล็ตนะแท็บเล็ต Lenovo เฮ้ยมี Microsoft Office มี Microsoft Office มาให้ เอางี้มันจะใช่แท็บเล็ตไหมล่ะมี Microsoft Office เดี๋ยวไปดูกัน แกะก่อนเลยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แกะมาแล้ว มี Microsoft Office มันก็ต้องเป็นคอมพิวเตอร์ดิใช่ไหม ใส่อะแดปเตอร์ตามปกตินะ ก็ปึ๊บ อะแดปเตอร์ที่ชาร์จ 45 วัตต์ 45 วัตต์ หัวเป็น Type C อย่างนี้ดี อย่างนี้ดีหน่อยนะจะได้ใช้กับพวกมือถือหรือแท็บเล็ตอย่างอื่นได้ด้วยนะ 45 วัตต์ นี่อะไรเอ้ยมีปากกามา ไม่ใช่คอมพิวเตอร์แล้วอย่างนี้มีปากกามาให้ มีซองมีหัวมาไหมเดี๋ยวบีบก่อนไม่ใช่กูทิ้งไปมีหัวอยู่ที่นี่นะไม่มีหัว ใส่ไปมีปากกามานะ ปากกาเนี่ยแม่งดูเหมือนปากกาจีนยี่ห้อชูวี่ว่ะ เนี่ย ปากกา Lenovo แต่ทำไมมันเหมือนปากกาจีนผมมีปากกาจีนชูวี่ตัว ชูวี่ H7 อยู่อะนั่งหน้าตาอย่างนี้เลยว่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูเพราะมันเหมือนกันเผื่อแม่งใช้แทนกันได้ OEM เดียวกันมาประเทศจีนนะ มีของหมดยัง หมดแล้วมาดู ของใหญ่กัน เฮ้ยดึงขึ้นมานี่มันปิดมาเลยเนี่ย ชิ้นนี้ก่อนป๊าบชิ้นนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ชิ้นต่อมาป๊าบ อันนี้แท็บเล็ตแน่นอนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่อันนี้สำคัญ ของราคาหลักหมื่นเนี่ยอยู่ที่อันนี้อันเดียวเลยนะ คู่มือนะครับที่เราจ่ายเป็นหมื่นเนี่ยซื้อคู่มือมานะไม่ใช่นะพูดไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยเฉยๆ เก็บเก็บเก็บ เก็บไปนะ เรามาดูชิ้นนี้ก่อนเราดูชิ้นนี้ก่อนชิ้นนี้คืออะไร เปิดดูเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ป๊าบ มันคือ case cover เคส cover แล้วมันเป็นยังไงอ่ะมันมีคีย์บอร์ด มีคีย์บอร์ดครับ เขาคือ case cover มีคีย์บอร์ด แล้วก็นี่มีช่องอันนี้ใส่อะไร ปากกา นี่เก็บตรงนี้ได้ นะกันหาย ไม่ต้องเอาไปเก็บใส่ข้างนอกแล้วก็ ติดกับเครื่องไปอย่างนี้ได้เลยนะ คีย์บอร์ดภาษาไทยเรียบร้อยเพราะว่าเราสั่งของในไทยเราไม่ได้สั่งของนอกมานะวันนี้ case cover คีย์บอร์ดเดี๋ยวเราไปดูพระเอกของเราวันนี้ ครับ สไลด์มาฟืบ อันนี้คือแท็บเล็ต Windows แท็บเล็ต Windows เอาใส่เข้าอีกแล้วช่าง ตากล้องใส่เข้าอีกแล้ว แท็บเล็ต Windows นะครับ อุ้ยไม่รับไม่ได้ด้วยนี่เบอร์เนี้ยเฮ้ยเอาจริงอ่ะโอ้โห ใจ ถือใจพี่เขาเลยเว้ยเขาไม่รับสายผบ.โทรมา แท็บเล็ต Windows นะคุณดู นี่คือแท็บเล็ต Windows ในฝันของใครหลายคน ทำไมผมพูดอย่างนี้ ผมกำลังจะบอกว่าความจริงแท็บเล็ต Windows แบบนี้ ที่มันบางเท่าแท็บเล็ต Android อ่ะ มันหาไม่ได้นะในตลาด บางกระจึงแค่นี้มันหาไม่ได้นะขนาด Microsoft Surface เองเนี่ย ยังไม่บางแบบนี้นะ เห็นไหม นี่คือแท็บเล็ต Windows ที่อยู่ในร่างของแท็บเล็ต Android นะครับอยู่ในร่างของแท็บเล็ต Android ผมจับมือเดียวได้เนี่ย ก็คือมันน่าจะ ไม่ใหญ่มาก ใช่ครับมันคือหน้าจอ 11.5 นิ้วเฮ้ยก็ใหญ่อยู่นะ 11.5 นะครับเดี๋ยวเราลองมาประกอบร่างกัน ประกอบร่าง ปึ๊บ ปึ๊บประกอบร่างมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มันก็ตัวใหญ่ขึ้นมา มีปากกาเนี้ยชอบ เป็น cover ปิด ถือก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เคยเห็นถือ iPhone ถือ iPad กันใช่ไหมเวลาใส่ cover เนี่ยมันก็ใหญ่ประมาณนี้นี่ มันก็ใหญ่ประมาณนี้ ตอนไอ้ตัวนี้ออกมานะ ใจคิดเลยว่ามันไม่เข้าไทยหรอก พูดมาขนาดนี้แล้ว อยากรู้แล้วว่ารุ่นอะไร แต่ถ้าเกิดคุณเปิดคลิปมันเห็นอยู่ตรงไหนตรงนี้อยู่แล้วไอ้ตรงหัวข้อ มันคือ Lenovo Duet 3 Duet 3 ปี 2023 ครับ เป็นแท็บเล็ตตัวใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งโมเดลเนี้ยเราจะเห็นมาก่อนหน้า ที่มันเป็นตัว Lenovo Chromebook Duet 3 เนี่ยใช้โมเดลแบบนี้เลยนะ ตอนนี้มันมาใช้เป็น Microsoft Windows แล้ว ใครที่อยากจะใช้แท็บเล็ตที่มีอารมณ์เหมือนถือแท็บเล็ต Android หรือถือ iPad อ่ะ มีปากกาให้ใช้แบบนี้ด้วยเนี่ย ตัวเนี้ยน่าลองนะ เมื่อกี้ถ่ายไปเสร็จที่ดูแล้ว 18,000ถูกกว่า iPad อีก ปากกาคีย์บอร์ดมาแล้ว iPad 18,000นี่ได้แค่เครื่องเองมั้งนะโอเค เดี๋ยว วิธีการตั้งมันน่าจะตั้งประมาณนี้ ตัวเคสเนี้ยมันต้องสไลด์ลง แล้วแปะกลับเข้าไป แบบนี้ วิธีการตั้ง มันจะต้องสไลด์เคสลงมา สไลด์ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ตั้งอย่างนี้ติดเป็นแม่เหล็กอย่างนี้ มันก็ไม่ได้เป็นเคสแบบกลางนะ ทีนี้เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน เปิดติดป่ะ power อยู่ไหนเนาะpower อยู่ไหนอะ power นี่ป่ะ power อ่ะ กดปุ๊บ 1 2 3 ปล่อย มีไฟติดไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไรติดเลย เนี่ยไฟมันอยู่งี้เนาะ กด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ไฟไม่มี คงต้องไปชาร์จก่อน ถ้าอย่างนั้นก็สไตล์เดิม เดี๋ยวเอาขึ้นไปชาร์จแล้วเดี๋ยวมาลองใช้งาน แล้วเดี๋ยวมาทำรีวิวให้ดูอ่ะ Lenovo Duet 3 Microsoft Windows ขนาด 11.5 นิ้ว ในร่างที่บางเท่ากับแท็บเล็ต Android หรือ iPad ในฝันของใครหลายๆคนแน่นอน ใครใช้ Surface 3 อยู่นะ บอกข่าวร้ายเลย คุณเจอคู่แข่งที่มาฆ่าคุณเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่กล้องบอกก็กูไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำรีวิวให้ดูกัน มันน่าสนน่าใช้ยังไง เจอกันคลิปหน้า วันนี้จบแล้ว บ๊ายบาย